ได้ไหมเนี่ย
2-0
โฟกัสที่เจ้านิวนะครับให้เยอะที่สุดนะครับ
ลูกดี
ตีระเบิดเอได้แต้ม
โอเคครับ
ข้างนอกมีรางวัลพิเศษนะครับ 1,000 บาท
1-2
1-2ครับโอ้โหเจ้าคนเปิดดีครับ โอ้โหตีหัวดีครับเจ้าคนครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
เป็นไร1ไลค์1แชร์นะครับเหลืออีกหนึ่งคู่เท่านั้นนะครับในค่ำคืนนี้ในวันนี้นะครับ ที่จะได้
3
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
1
3-1ครับ โอ้โหตัดซ้ายมาเบิร์ดเปิดดีครับ โอ้โหแทงให้เจ้าเหนียวเอ้าล้นไปครับ หมดแล้วนะ สี่จังหวะแล้วนะ โอ้โห
ตีระเบิดเอได้แต้ม
ใช่ไหมมันสี่จังหวะหรือเปล่า สี่จังหวะใช่ไหม
รูดนับหนึ่งนะครับแล้วก็รูดนับหนึ่งครับ
อารมณ์ไป เรื่อง ธุรกิจเราเดี๋ยวคุยกันในแชทนะ
ขอตะกร้อด้วยนะครับ
แต่ถ้าว่างก็ไปโชว์ไว้เลยแต่ขี่ผ่านหน้าบ้านผม อยู่ซ้ายมือ ปุ๋ยก็วางเต็มอยู่นั่น
อันตะกร้ออีกลูกนึงไปใส่ ลูกนี่เกียร์ขี้ตมแล้ว
นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
2-3
2-3ครับ1ไลค์1แชร์นะครับ โอ้โห มาครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
เจ้าคนนี่ก็ถือว่าเซิร์ฟดีครับเตะดีครับ น่าจะชิงพอดีเลยนะครับ คือเตะคู่นี้จบก็น่าจะชิงเลยนะครับเป็นคู่ชิงเลย
4-2
4-2ครับ ปกตินะครับทุกปีใช้2สนามนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับโอ้โหยกอย่างนี้ครับเจ้านิ้วนะครับ นิ้วมันไม่ชอบเตะ
ตีระเบิดเอได้แต้ม
มันชอบแทงไหน คือแทงเร็วๆมันเตะได้ดิ คือแทงล้นออกไปหัวมันก็เอียงตัวเตะได้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แทงไปอย่างเงี้ย
เออใช่ไอ้นิ้วมันชอบแทงดันๆ แต่ถ้า
3-4
3-4นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ
แชร์กันด้วยนะครับ
โอ้โหเจ้าคนเตะไม่ข้ามนะครับแม
ตีระเบิดเอได้แต้ม่
นะครับ เป็นแต้มของเบิร์ตตีนระเบิดนะครับหรือว่าตีนระเบิดนะครับก็ในนามของเบิร์ตตีนระเบิดนะครับ ที่ ตั้งฉายาให้ตีนระเบิดนะครับ คือเห็นแกเตะครั้งแรกเนาะ ตะกร้อ double มีบล็อกนะครับ
4 เท่า
แกคำฟาดนะของแกนะทางแกท่วมบล็อกของแมวละเอียดนะครับวันนั้นนะ ผมก็เลยคือเตะแรงมากครับวันนั้น เหมือนจะได้นะครับแต่ก็ไม่อยู่นะครับ
ทุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
อะไรเนนอะไร เนนอะไร เอาไก่ไปต้มไหม
ผมมีเงินเอาไกลเลยนะ
นะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะครับสวัสดีครับ คู่ชิงนี่จะค่ำไหมครับ
5 4
5-4ครับมาดูเกมเสิร์ฟเต้ยด้วยครับ
ก็น่าเขาก็น่าจะเร่งเตะเลยเพราะมันไม่มีไฟ
เจ้านิวเปิดดีครับ โอ้โหยังแก้ไขยังโดนเกี่ยวครับเจ้าคนนะครับ เตะเอ้าโดนเกี่ยวครับแบบนี้ครับเบิร์ด โอ้โหเป็นเจ้านิวเล่นเองครับเอา
ติดเกี่ยวสวยๆของทีมตีนระเบิด
ตีระเบิดเอได้แต้ม
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมานะครับนะครับ1 ไลค์1แชร์นะครับจาก
นะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ
ท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับนะครับ
สามารถเก็บ
สวัสดีคุณ แช็คหรือเปล่า
ลูกของ
นะครับ สวัสดีคุณเด็กบ้านนอกตามหาฝันสวัสดีครับนะครับสวัสดีคุณตรีพงศ์กมลสวัสดีคุณชาญชัยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ไม่เอ่ยนามนะครับนะครับ
5 เท่า ทุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
ก็ไม่มีใครที่อยากได้รองแชมป์เนาะเพราะว่าเงินรางวัลที่1
ใช่
5,000เนาะ
คือตั้งไว้ตอนแรกนี่ก็คือ3 5 3 1 1นะแต่ทีนี้ก็คือ5 3 2 1
6 5
6-5ครับมาดูเกมเสิร์ฟพีเตอร์ครับโอ้โหตัดสายมาเบิร์ดเปิดดีครับ เอ๊แทงให้เจ้านิวอย่างนี้โอ้โห
ตีระเบิดเอได้แต้ม
เร็วมากครับเร็วสุดๆครับเจ้าริวนะครับถือว่าสุดยอดนะครับโชว์พราวได้ดีมากครับ
อย่างนี้ก็มีด้วย
แม่
น้องนิวครับจากทีมตีนระเบิดนะครับ
6 เท่า
6 เท่ากันครับ
คนร้อยเอ็ดว่าอย่างไรโอ้โห
ทุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
เจ้าคนนี่ก็เตะดีนะครับ
หนักแน่น หนักหน่วงครับคนร้อยเอ็ดนะครับ
ก็ไม่มีใครที่อยากเสียนะครับ
เบิร์ดตีระเบิดตั้งแต่เมียให้เข้าบ้านเนี่ยอ้วนขึ้นพองขึ้นพองขึ้นนะครับแต่ก่อนนี่นอนโรงงานเนาะ
ไอ้เบิร์ดเขาว่าเจ้าเขาเป็นแฝดกัน หันหลังมาแผนไปแล้ว เข้า10 กิโล
นะครับ เบิร์ดตีระเบิดนี่ตั้งแต่เมียให้เข้าบ้านนี่พองขึ้นพองขึ้นเนาะ
7 6
7-6นะครับ โยงหลังมาครับเปิดหนึ่งครับ โอ้โหเบิร์ดยกเข้าไปสวยอย่างนี้ครับเรียบร้อยครับแม่
ตีระเบิดเอได้แต้ม
เจ้านิวเนี่ยเป็นตัวเตะที่ว่า
เตะทุกจุดจริงๆ
กระโดดสูงนะครับแล้วก็ การลงเตะเนาะแกจะทิ้งตัวหน่อยนึงนะครับใช่
ลอยตัวสูงจริงๆอะ
7 เท่า
คือลูกเตะนี่เลยรอบเลยแล้วกันนะ7 เท่ากันครับโอ้โหเบิร์ดตัดเข้าช่องกลางไปเอาเตยเอาไล่มาครับล้นหรือเปล่า ไม่ข้ามครับแบบ
โอ้โ
ตีระเบิดเอได้แต้ม
นี้ครับ
ห
เป็นแต้มของเบิร์ดตีระเบิดครับ
น่าเสียดายจริง
8-7
8-7ครับ ยกสวยครับ
เรียบร้
ร้อยครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
อย
1 ไลค์ 1แชร์นะครับ1 ไลค์ 1แชร์นะครับให้ ญาติพี่น้องนะครับทางบ้านได้ชมกันด้วยนะครับ คู่นี้นะเป็นร้อยเอ็ดกับร้อยเอ็ดนะครับน่าจะเตะกันเองนะครับเพราะว่าแต่ว่าอยู่คนละ เอาง่ายๆถ้าเป็น
8 เท่า
ในพูดถึงนักเลงก็เป็นคนละแก๊งแล้วกันนะครับ คนละทีมงานนะประมาณนี้โอ้โหเจ้านิวพลาดแล้วครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
พลาดแล้วนะสำหรับนิวนะครับ ผู้กล้องนี่
ผมไปนิดนึงนะครับลูกนี้
ผู้กล้องบุรีรัมย์นี่ไม่ห่างเน็ตเลยเวลาเจ้านิวเตะนะครับไม่ห่างเลยนะครับอยู่ติดขอบสนามเลยนะครับ
9-8
กล้องบุรีรัมย์นะครับ โอ้โหมาหลังครับ เบิร์ดแทงเข้าไปอย่างนี้ครับสวยครับ
เรียบร้อยซุปเปอ
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
ร์นิว
ซุปเปอร์นิวจริงๆฮะนี่แหละฮะเจ้านิวซาดิส
อันนี้อะไร
นะฮะ
นี่อะไรนี่ อะไร
เรียนซาดิส
นี่อะไรเนี่ย
9
มัน
นี่อะไรนี่คู่นี้
เท่า
หมดยุคแล้วใช่ไหม
อะไรเนี่ย คู่นี้อะไรเนี่ย
โอ้โห
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
บอลเล่นหมดยุคแล้วใช่ไหม
คู่นี้อะไรเนี่ยคู่นี้
ให้ดันอยู่ไหมดันได้ไหม
คู่นี้ไม่ซ้อมไปเลี้ยงไก่ใช่ไหมเนี่ยคู่นี้
เดี๋ยว
10
ไปลงนวมก่อนนะไปลงนวม
9
มาคู่นี้มาเนี่ย
เยอะๆคู่นี้ได้ไหมคู่นี้ได้ไหม
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
มันมืดเลยมัน
ว่าเขาเตะมันมืด
เจ้าฟอนเนี่ยต้องเอามาอะไรนะ
10
เดินนวม
เท่า
ใหม่ ก่อนจะตีแสนตีหมื่น
ฟอด
ล้นมาแบบนี้เบิร์ด
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
ป่านแห้งครับ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
โอ้โห
ป่านนี่โอ้โหเขียวแรงมากครับ
ฉายาเบิร์ดตีนระเบิดนะครับ
จับน่ะไอ้
หนักแน่น
เราหัวบ่ทัน แทนที่แบบว่าเอาคือตอนจับน่ะแบบไปแบบว่าผมก็ได้ไปคือแบบนี้สิแม่ก็รู้อยู่แล้วก็บ่อยากพ้อเขาก็อาบก่อนอยู่แล้วจังซี่แหม แม่นเราคือหมู่ผมบ่ได้เข้าสองทีมแม่นบ่ล่ะ
กลับมาพลิก
พอดี
แม่น
นักกีฬาพร้อม
ก็ดีแล้วก็ดีกว่ามันมาชนะมันก็ซ้ำหมู่ผมก็ซ้ำกันคือเก่าล่ะพอคือแบบบางพอมันรู้จักปืนจังซี่แหมแบบตัวตีจังซี่นะ
11 10
โอ้โหเจ้าคนก็เตะดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
คนมาได้ซ้อมแล้วก็เป็นตุ้มเขาห้องขวัญเนี่ยเขาตี
ว่ากันครับเล่นหมู่บ้านเนี่ย ว่ากันหมู่บ้านเนี่ย
11 เท่า
โอ้ย
ไม่เห็นสภาพมือนี้ว่ารับไม่ได้แล้วไม่ได้
โอ้โห
ตีระเบิดเอได้แต้ม
เตะดีมากครับแบบนี้ครับโอ้โห
ไม่ธรรมดาครับซุปเปอร์นิว
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
12-11
12-11ครับ
โอ้โห
ไม่ข้ามครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
เหลือนิดเดียวนะครับ
น่าเสียดายนะครับ
สวัสดีคุณมินนะครับมินอะไร
น้องเต้ยจะทำยังไงน้องเต้ย
ต่อครับ
โยงยาวๆซุปเปอร์นิว
ตีระเบิดเอได้แต้ม
สวัสดีนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับสวัสดีคุณชาญชัยนะครับโอ้โหทุกคลิปเลยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ ครับ
13-12
ถ้ายอดชมถึงนะครับ ผมอาจจะปรับมาทำเสื้อนะครับไว้ให้ FC นะครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
แล้วนะครับ นี่คือสไตล์ผมนะครับผมก็อยาก
ผมไปนิดนึงนะครับ
มี เป็นของตัวเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สำหรับน้องคุณ
คนไหนที่กดไลค์บ่อยๆผมเห็นบ่อยๆนะครับ จะให้โดยอัตโนมัตินะครับ
บอดผมไปนิดนึงนะครับ
พอถึงเวลาเดี๋ยวผมจะทักหานะครับเพื่อเป็นการเงิน
แต่ก็ยังทำได้ครับ
เหลืออีกประมาณสัก
13 เท่า
40,000 ชั่วโมงหรือเปล่า 40,000 อะไรเนี่ย โอ้โห
ลูกดี
โอ้โหลูกดีนะครับลูกนี้นะครับ
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
หยาดฟ้าอ๋อน้องหยาดฟ้านะครับนายเป็นแฟนของน้องฟอร์ดนะครับ
14-13
14-13ครับมาดูปีเตอร์เสิร์ฟครับ น้องฟอร์ดกับน้องเรนนะครับตกรอบไปเรียบร้อยครับ
ตีระเบิดเอได้แต้ม
ยังไม่แซงกันถึง2แต้มนะครับคู่นี้
14 เท่า
โอ้โห
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม15-14
โอ้โห
ตีระเบิดเอได้แต้ม
ซุปเปอร์นิวครับเตะรอบครึ่ง360 องศา
15 เท่า
โอ้โหเต้ยเปิดดีครับ
น้องเต้ยชงหวานหวานคนร้อยเอ็ดไม่พลาด
เอ้าโดนเกี่ยวครับหันหรือเปล่า
โอ้โหติดเกี่ยวเฟิร์สติดระเบิด
โอ้โห
ฟุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
มีใครสนใจเอาไปเป็นสตันแมนบ่ครับ
ระวังระวังเลยท่านผู้ชม
ข้างหลังขยับออกนิดนึงนะครับ ข้างหลังขยับออกให้นิดนึง สุดยอดนักกีฬานะครับ
16-15
ซุปเปอร์นิวเตะเร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
ยังไม่ห่างนะครับ
16 เท่า
โอ้โห
601ได้แต้ม
เดินซี่ชั่วถึงกัน
มันทุกเม็ดครับมันทุกเม็ดคู่นี้
ครับ1ไลค์1แชร์นะครับจากท่านผู้ชมนะครับถ้าคอมเมนต์ไม่ขึ้นก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
17-16
17-16 ครับนะครับเสร็จจากคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ชิงชนะเลิศเลยนะครับ โอ้โหเจ้านิวครับเตะยังไงครับลูกนี้โอ้โห
หวานหวานมาอีกแล้ว
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
เรียบร้อยครับ คือเป็นตัวเตะที่ว่าออกอาวุธนี่ได้หนักหน่วงนะครับ
เดี๋ยวไม่มีใครพลาดเลยคู่นี้
เจ้านิวนี่คือออกเต็มสูบเลยนะครับ
เจ้านิวบ้าฮะแม่ นิวบ้าฮะไปโลกฮะ
ฉายานิวบ้าใช่ไหมเพื่อนเพื่อนเรียก
ไม่เอานิวทอร์นาโดนิวบ้าฮะ
นิวบ้าเลยใช่ไหม
เท่า
ลูกเตะซาเดตนะฮะ
เตะซาดิสเนาะ เอ้
โอ้โห
ตีนระเบิดเอได้แต้ม
าคนพลาดแล้วนะครับ หลุดในช่วงสำคัญนะครับก็มีการกดดันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับความกดดันนะครับ
ช่วงท้ายเกมเนาะ
คุณภูมินนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณทุกท่านนะครับ
ท้ายเกมสู่การยื้อที่กำลังสวัสดีเจ้าเกขาลายฮะ
สวัสดีคุณทวีศักดิ์นะครับทวีศักดิ์นั้นน่าจะเป็น
มาแขนซ้ายอะไรมังกร
ตะเหลงหรือเปล่า
เก้ฮะมาโดฝากแชร์สวัสดีทักษะสวัสดีทุกท่านครับ
16-17
ดี FC ทุกท่านที่ช่วยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะ
18-17 ครับ
เปิด หยอกเข้าไป โอ้โห
โอ้โห ยกดีมากครับเตะง่ายครับ
601ได้แต้ม
เก๋ฮะ
เตะแบบนี้ใครจะเกี่ยวครับ
601ของด้านนอก
สำหรับตะกร้อ คู่ดับเบิลนะครับแม้ล่างข้ามฟรี
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะฮะผ่านที่แอดมินครับมโนรักภาษาพ่อนะฮะ
ถ้าไม่ฟิตจริงๆยืนระยะยาวๆอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน
แอดมินครับบ้านมะขามฮะครับ
ครับวันที่ 23 นี้นะครับเจอกันที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
สำหรับนักกีฬาที่ เข้าชิงที่ 3 นะครับ เชิญที่โต๊ะกรรมการเลยนะครับอีกทีนะครับรออีกทีนึงนะครับเพื่อเป็นสารเนื่องจากเวลาคงจะไม่
บ้านสวนมอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
สี่ทีมคู่ที่สองฮะใครจะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศฮะ
พอนะครับ จะได้ ทำการแข่งขันเฉพาะคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
นะครับคู่นี้นะครับคู่นี้จบก็เป็นชิงเลยนะครับ
นะฮะเจ้านนท์
รถอาร์มไปยืนรอแล้ว
แล้วก็เจ้าอาร์มร้อยเอ็ดครับเขายืนรอชิงชนะเลิศนะ คู่นี้ใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะ
ปวดขาเมื่อยปวดเอวอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมนะฝากไว้กดแชร์กันด้วยอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะพอมันนะ
ยืนโดนนะ
บอกเลยฮะ
นักกีฬาพร้อมครับ
มันแน่นอนนะฝากแชร์กันด้วยนะ 1,500 ท่านชมฮะ
18 เท่า
18 เท่ากันครับ
18 เท่ากันนะ เอาละอยู่ฮะ โอ้โหอยู่
ตีระเบิดเอ
โอ้นิวฮะ
จังหวะสำคัญนี่ต้องเคี่ยวเลยนะครับ
เกี่ยวแล้วขึ้นมาตีได้นะครับจังหวะสำคัญแบบนี้นี่ มันพลาดไม่ได้ฮะ
กดดันทั้งสองฝ่ายครับ
มีเกม21แต้มไหลเซตเดียวนะฮะ ให้มีเกม
19
แต่ว่าพลาดจบเลยฮะ
18
19-18 นะครับโอ้โห
19-18นะ ตีระเบิดเป็นต่ออยู่1 ตัวเท่านั้นฮะ
ยกสวยครับ
ไป
เจ้าคนโอ้โหลูกนี้ไม่พลาดครับ
คนไม่พลาดฮะ
ทุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
เอาแล้วครับก็อยู่ที่19เท่าฮะ เอาละ19-19 เนี่ย
นี่นะครับ
นะฮะ
19 เท่ากันครับนี่เลยครับความมันก็อยู่ปลายเกมนี่แหละครับ
21แต้มไหลนะครับ ดิวคู่ไม่เกิน25ใช่ไหมเอ็มเกม
19
ไม่
เท่า
น่าใช่ครับ น่าจะดีคู่ไม่เกิน25 แต้มครับ
9-19ดูเกมเสิร์ฟเกมวัดของเตยร้อยเอ็ดแล้ว
โอ้โหเตยตัดสายไปครับเบิร์ดเปิดดีครับยกสวยครับ
มาครับเปิด เดี๋ยวโอ้โห
ไม่พลาดครับแบบนี้ครับ
โอ้โห
ตีระเบิดเอได้แต้ม
โอ้โหนิวฮะ
เจ้านิวนะครับ
ยกขึ้นเป็นแต้มนะครับ
นิวรอบครึ่งฮะแม่นิวตีนระเบิดตีนสาดเจ็ดฮะ โอ้โหโหนิวฮะ
เจ้านิวนี่พาไปเปิดตัวที่สนามคนจนมวยป่าแล้วครั้งหนึ่งเนาะนะครับ
ซุปเปอร์นิว แล้วก็เบิร์ดตีนระเบิดนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมครับ
20-19
20-19ครับ โอ้โหตัด
โอ้โห สปีดด้วยฮะแต่ว่าทันนะ
ทำได้หรือไม่
ยกอย่างนี้ครับ
โอ้โหติดเกี่ยว
เอาโดนเกี่ยวครับ เอาโหทันหรือเปล่าเจ้านิว
โอ้แต่
โอ้
ติด
บล็อกมา
โหยังเกี่ยวอยู่นะครับ
เกี่ยวอีกแล้ ว
โดนไปอย่างนี้โอ้โห
โอ้โ
โอ้ยฮะ
ทุกร้อยเอ็ดได้แต้ม
ห
ไม่เกมฮะ
ติดเกี่ยวทั้งสองทีมนะครับติดเกี่ยวทั้งสองทีม
ตรงนี้เบิร์ดที่ระเบิด ยกไม่เข้าฮะแต่ว่าเจ้านิวนี่ตามไปติด
20-20 ลูกเดียว
นะฮะ
ทีมระเบิด
เกม
แก้ไขดีถือว่า
เอขอเวลานอก
ลูกเดียวเกมนะครับ
ได้แก้ไขได้ดีนะฮะฝั่งนี้ฮะ อ๋อนะครับ
21ไม่มีดิว
21ไม่มีดิวด้วยนะครับ21แต้มไหลไม่มีดิวฮะ
เต้ยร้อยเอ็ดจะทำอย่างไรครับลูกสุดท้าย
ที่ลูกนี้นะฮะ 20-25ตอนนี้ฮะ เอาละฮะใครจะเกมไม่เกมฮะ
ชิงลูกสุดท้ายกันนะครับ
ฝั่งนี้เป็นฝั่งเสิร์ฟฝั่งนั้นได้ต่ออีกนิดนึงฮะ โอ้โห
นักกีฬาลงสนามครับ
เอาละครับเอาละครับจะวัดลูกเสิร์ฟเลยหรือไม่ฮะ เกมกดดันหัวใจฮะ
20
120นี่ไม่มี
เท่า
ดิวนะฮะเกม21นะ เอาแล้วหัวใจ โอ้โห
ทีมระเบิดเอแต้ม
เกมฮะ
ผลการแข่งขัน
เนี่ยฮะ
ในรอบรองชนะเลิศคู่ที่2ตีระเบิดเอชนะ
โอ้โห
การแข่งขันนะเจ้าเบิร์ดเจ้านิวฮะ
ฟุกร้อยเอ็ดด้วยสกอร์ 21-20
ชนะ 21 ไม่อยู่
สุดยอดทั้งสองทีมนะครับ
ชนะ
สุดยอดจริงๆนะครับทั้งสองทีมครับ
21ไม่เดียวนะครับโอ้โหเป็นเบิร์ดนิวนะครับเข้าไปชิงนะครับ
นักกีฬาพักสักครู่นะครับก็ คู่ชิงเลย
เราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะ
โอ้โหที่3ร่วมนะครับที่3นะครับ
เจ้าเบิร์ด เจ้านนท์แล้วก็เจ้าอาร์มไปเอ็ดนะ
เดี๋ยวขอตัดผ่าการตายทอดสดไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่กลับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณดีครับด้วยนะครับก็
นักกีฬาพัก
มานะครับ
ชนะเลิศจะได้ไลค์ของให้ชมนะ
สักหนึ่งนาที
ขอบคุณ
นะครับ
ฝากกดติดตาม
เลยอย่าลืมแชร์แล้วก็
พักหนึ่งนาที
ไว้ด้วยนะ
แชร์นะ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
แชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณ FC